ครับมาพบกับผมเอาสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคย KbK Channel วันนี้คุณจะมาเล่น Skywars เหมือนเหมือนเก่าครับ เพราะ part ที่แล้วผมเจอ เจอคนไหนแล้วฆ่าผมไปแล้วผมอยากมาแก้แค้นครับ ผมเลยมาเล่น เป็นด่านนี้ครับ ผมแล้วคุณว่าผมจะฆ่าได้ กี่ตัวครับ ไม่รู้ ผมไม่ไปหรอกครับ มัน เยอะไปหายหีบอีกตรงนึงดีกว่าครับ น่าจะมี หีบ อยู่ครับ ใครตายครับ ไม่มี ไม่มีหีบเลยตรงนี้ ตรงไหนมีหีบล่ะครับ ผมจะไปอะไรสู้เขาเนี่ย เจอแล้วครับผมเจอหีบแล้วครับ เจอหีบแล้ว ผมเจอหีบ ทางเข้าหาไม่เห็น เอาเปิดไม่ได้ หีบมันอยู่ในเนี้ย ผมเห็นนะผมพูดจริงนะครับ ว่าหีบมันไม่ได้อยู่ หีบมันอยู่ ทางนี้เจอหีบ เจอหีบครับ ตอนนี้ผมต้องชนะ หีบ ว่าผมบักเจอหีบใช่ไหมเนี่ย หายแล้วครับผมไม่เจอหีบเลย หกคน จะไงดีเนี่ย ไม่มีของสู้สู้เขา โอ้ยจะบ้าตายกับชีวิตผม หีบมี กล่องไหมเนี่ย จะขึ้นไปอย่างนี้ยังไงวะ มันไม่มีกล่องแถวๆนี้เลยเหรอครับ ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กับผมให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมเจอของดีๆครับ อาจจะเป็นกล่องอยู่ตรงนั้นนะครับ มีคนเอายังผมก็ไม่รู้ อ้าว อ้าวตรงไหนเนาะ อ้าว กล่องผมหาไม่เห็น เจอคนครับ ไม่รู้ว่าผมจะสู้ไหวนะครับ อือหือ ไอ้ที่พอมาดิ มันสู้ได้ครับ ไม่รอช้า ผมบุกเลยนะครับ ผมบุกเลยนะครับ อือ ตบกันหนักมากตบกันหนักมากโอ้โหโอ้โหลุมผมคนเดียวอ่ะ อืม ผมเซ็งอะลุมผมคนเดียว ผมเล่นอีกครั้ง อืมตานี้ จะสู้ผมได้ไหมเนี่ย อ้าว คนเล่นแล้วเหรอ เนี่ยต้องไว้ หนึ่งนาทีครับรอรอรอ มิเกมมัน มันให้เอากล่องอะ ผมก็หากล่องไม่เห็น ถ้าผมหากล่องเห็นแล้วคุณว่าจะชนะผมไหม ไม่ชนะ บ้าเลยพูดคำพันเพลง รีบๆหน่อยสิครับ ผมว่า ไปไม่รอดหรอก ต้องได้ที่ นาน สาม สอง ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ ขุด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 เจอกล้องเจอกล้องไม่ให้ไม่ให้เจอกล้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับได้มาแล้วครับได้กางเกงได้กล้องก็ได้ได้ พอครับพอพอที่ แม่แม่ แม่แม่กูกูใส่รองเท้าก่อนกูใส่รองเท้าก่อนกูใส่กูใส่รองเท้า ออกไปไปก่อน ไปอีกเหี้ยโอ้โหออกไปไหม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยออกไปได้แล้วครับ ผมไปก่อน หืมออกไปไม่ได้ จะหากล่องเจอไหมเนี่ย วี พี ก็เล่นครับ หน้านี้จะมีกล่องไหม ถ้าเลือกไม่มี จะบ้าตาย ผมเจอกล่อง ไม่บอกก่อนที่ เขาจะมา แต่ก่อนผมเล่นมินิเกม อันนี้ครับ แหลกมาก กล่องมีไหมเนี่ย ตรงเนี้ย มีไหม กล่องเอ้ยขอ ขอกล่องเถอะ มีไหมเนี่ย กูเดินมาไกลแล้วเนี่ยผมเจอกล่อง มันจะ นี่ผมมีอะไรผมก็เอาอะหมด อุ้ยผมเจอกล่องแล้วครับ ผมเจอกล่องผมต้องรีบไปเอาครับ ผมขอให้มีดาบ นี่กล่องมีดาบไหม มีที่ขุดทองก็มาดิ
มันน่าจะมีหิวก็ได้นะ
มีมีมีครับ
พูดจริงทำจริงเลย แต่มันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
ผมว่าตรงนี้มีมีของ
ดาบ
อู้มีทอง ทองก็เอามา นี่ขุดได้ไหมเนี่ย ขุดไม่ได้อีกอ่ะ ผมไป ตายเจอกล่อง อ๋อ ผมเจอกล่องแถวๆนี้นี่นะ กี้บักหายยังไง
ดาบ
ครับ อืม
กลับบ้านนะคะโลโลโล
ครับเดี๋ยวผมใกล้กลับบ้านแล้วครับเดี๋ยว จบตอนนี้ผมกลับเลยนะครับ
ต้องทำอย่างกับมึงออกโรงเรียนมานั่งทำคลิปเนี่ยนะ
ปุ๊บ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  ปุ๊บอือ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 มึงมึงมา มาอืออืออือ มันตีผมไม่ได้ไอ้ผมต้องตีมันให้ได้ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ถ้าชื่นชอบกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปไปเออผมลืมบอกเดี๋ยว เดี๋ยวพับเดี๋ยววันพับหน้าผม เออวันพรุ่งนี้ผมจะเอาเล่นแบบเอาชีวิตรอด ให้ท่านผู้ชมดูนะครับบ๊ายบาย